ครับสำหรับลู่วิ่งขนาดสี่แรงม้า จี ที ห้า ของเรานะครับ ศูนย์บริหารร่างกาย Fitness Center เทศบาลตำบลท่าวุ้งนะครับ วิธีการเปิด แรกเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ด้านหลังจะมีสวิตช์ เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ ดูขึ้นมา ตรงนี้ ให้กดที่สตาร์ท สังเกตตรงนี้นะครับ เป็นตัวฉุกเฉิน เวลาเกิดเหตุนะฮะ ถ้ามันไม่ได้ติดอยู่นี้ เครื่องจะไม่สามารถเปิดได้ครับ ต้องติดอยู่นี้เสมอ แล้วกดสตาร์ท เครื่องนับถอยหลัง สายพานเดิน ไปแล้วครับ ทีนี้ ต้องการ ความเร็ว ระดับ C นี้จะวิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันจะเร็วขึ้น เร็วขึ้น ไปจนถึง การวิ่งนะครับ เนี่ยบวกลบสามารถเพิ่มรายละเอียดเข้าไปได้ และ ในด้านของความชัน นี้จะเป็น เปอร์เซ็นต์ของความชันนะครับ สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ระดับขึ้นเขานะ อันนี้ก็จะเป็นทางลาด ช่วงทางลาด ยิ่งเพิ่มความชันนะครับ การ burn ไขมันยิ่งดีนะ แต่ไม่แนะนำให้วิ่งเร็ว แล้วชันมาก อันนี้มันจะ ทำให้กล้ามเนื้อสลายด้วยนะ มัน burn มากเกินไป ก็แล้วแต่สายใครสายมานะครับ บางคนเขาเป็นนักวิ่งเขาก็ไม่สนใจกล้ามเนื้อนะครับ เขาก็ต้องการแค่ ความอึด สายกล้ามเนื้อก็ขอแค่ เดินเดินเร็วเท่านั้นนะครับ เบิร์นแต่ไขมันออก นะครับ สมมติปรับความชัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ความชันขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็จะยกตัวขึ้น ยกโอ้ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อย อพอเรา จะเลิกนะครับ ครบสามสิบนาทีแล้วนะครับ ที่นี่ อาจจะมี ถ้ามีคนใช้บริการเยอะนะครับ เราจะ จำกัดเวลาอยู่ที่สามสิบนาทีนะครับ เพื่อ ให้กับผู้อื่นได้เล่นด้วยนะครับ ปิดก็ลดเปอร์เซ็นต์ลงมาต่ำสุด speed ต่ำสุดแล้วนะฮะ แล้วปุ๊บเราจะเลิกก็ stop เราจะค่อยๆหยุด นะครับ ในส่วนตรงนี้ลืมอธิบายไปครับ ถ้าเราจับทั้งสองข้างแล้ว มันจะมีวัดชีพจรให้ด้วย มีทั้งเวลาแล้วก็ ชีพจร มีความเร็ว อันนี้เป็นการใช้เบื้องต้นนะครับ แบบง่ายๆ พอหลังจากเล่นเสร็จแล้ว นะฮะก็ ปิดด้านหลัง แล้ว ถอดปลั๊กเรียบร้อยครับ ครับศูนย์บริหารร่างกาย Fitness Center เทศบาลตำบลท่าวุ้งนะครับ ในส่วนของจักรยาน จักรยานนี้ใช้ยังไงนะครับ จริงๆในส่วนของบันไดเนี่ย สามารถสวมเท้าเข้าไปได้ แต่ก็ไม่ไม่ค่อยนิยมนะ เหยียบตรงนี้ไปเลย เพราะกลัวรองเท้าเปื้อน <laughs> อ่าเป็นลักษณะสามารถปรับปรับเร็วปรับหนืดได้ตรงนี้ อาจจะหนืด ถ้าไปทางบวกจะยิ่งหนืดนะครับ หมุนหมุน ถ้าไปทางลบนี่มันจะเร็วขึ้น นี่เราจะเร็วขึ้น เป็นการปั่นจักรยานเป็นการ cardio ที่ทำให้ fat burn ได้ดีแล้วก็ได้กล้ามเนื้อขาด้วยนะครับ ปั่นจักรยานไม่จำกัดเวลานะ มีแต่ลู่วิ่งที่จำกัดเวลาท่านละสามสิบนาทีนะครับ ในกรณีที่ถ้ามีคนมาต่อคิวเยอะนะครับอพอเราอยากขึ้นเขาแล้วก็ปรับไปทางบวก มันก็จะหนืดหนืดแล้วหนืดหนืดตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ได้วางขวดน้ำได้นะครับโอเค ในส่วนของจักรยานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ